สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พาเพียงหน่องมากินข้าวต้มอีนางบ่ได้ป่วยเด้อค่ะ นึกอยากข้าวต้มพี่น้องนึกอยากซดน้ำมันร้อนอยากกินอันข้าวต้มข้าวต้มกระดูกหมูแม่พี่น้องโอ้ยคือสิแซ่บ
Ellers har vi svensk Oxy og
เสียดายบ่มีพริกผงจ้ะอีนางบ่ได้เอาพริกผงจากแคมป์มานำกลับมาฮอดบ้านประมาณชั่วโมงหนึงแล้วล่ะเก็บของเพิ่งแต่แล้วเก็บนั่นเก็บนี่เนาะค่ะเนาะพามากินข้าวต้มพ่อใหญ่กินแล้วพ่อใหญ่กินสเต็กหมูอีกคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้สิมาสิมาเว้าอีหยังสักอย่างหนึ่งเหมือนเด้อสิมาเว้าให้ฟังเป็นความรู้เป็น เป็นอีหยังก็นั่นแหละเนาะเนาะค่ะเนาะจะมาบอกมาเตือนกันต้องบอกกับนายอีนางนี่บ่ได้อวดเก่งบ่ได้อวดรู้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าอีนางเคยผ่านมาเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับอ่าใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะอืมมี เอฟ ซี เขาขอมาเห็นคลิปอีนางเว้าถึงเรื่องอันใบขับขี่ไว้นางมันจะอีนางจ่ายแพงอะนะการที่จะเฮ็ดใบขับขี่อยู่นอร์เวย์นี่จ่ายแพงอีหลีเด้อพี่น้องแต่ว่าแต่ละคนแต่ละเคสมันสิจ่ายบ่เท่ากันแล้วแต่อ่าทักแล้วแต่ว่าผู้ใดจะมีทักษะได้ดีกว่าเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่มีใบขับขี่จากเมืองไทยมาแล้วแล้วก็สามารถขับรถได้จากเมืองไทยมาแล้วแบบขับรถเก่งขับรถขับรถเก่งจากเมืองไทยมาแล้วนั่นนะพี่น้องคะก็มาเรียนก็บ่ยากดอกพี่น้องอืมแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่บ่มีทักษะมาเลยบ่เคยขับรถเลยก็จะจ่ายแพงอยู่เนาะค่ะเนาะบางคนก็จ่ายถึงห้าหมื่นมี เอฟ ซี เขาทักเข้ามาว่ามาอยู่นอร์เวย์แล้วก็ขับรถบ่มีใบขับขี่ว่าซั่นบ่บ่มีใบขับขี่แต่ว่าแฟนแฟนให้ขับแฟนเป็นคนนอร์เวย์แฟนให้ขับแฟนบอกว่าขับขับเลยบ่มีตำรวจว่าซั่นก็ขับได้ว่าซั่นอีนางสิบอกว่าอีนางก็พิมพ์ตอบเข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่าอ่าเขาบ่อนุญาตอีนางอีนางอีนางสิบอกว่ากฎหมายกฎจราจรของประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันแฮงเด้พี่น้องมันแฮงเพราะฉะนั้นน่ะอย่าเสี่ยงเถอะเออถึงแม้ว่าคุณจะขับรถเป็นขับรถเก่งก็อย่าเสี่ยงเพราะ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 ว่าถ้าเกิดว่าเจอถูกจับมานี่มันเสียได้พี่น้องมันเสียสิทธิ์เฮามันเสียสิทธิ์เฮาเฮาอาจจะเสียสิทธิ์คันเกิดว่าเฮาอยากที่จะไปสอบใบขับขี่ไปเรียนใบขับขี่จังซี่นะหรือบ่ก็ไปสอบได้เรียนได้แต่ว่าต้องรอโดนจังซี่นะพี่น้องเผลอๆอาจถูกปรับถูกปรับบ่แน่ก็อาจถูกจับนำพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะจะบอกว่าแฟนบอกว่าให้ขับได้ขับได้นั่น แฟนเขาก็บ่ฮู้กฎหมายบ่ <laughs> อีนางก็ คือกรณีน่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าโอเค ถ้าแฟน ถ้าแฟนพี่เขาบอกว่าขับได้แฟนเขาอาจจะแบบว่าอยู่แบบนอกเมืองอย่างอย่างอีนางเนี่ยอยู่นอกเมือง อยู่นอกเมืองถนนหนทางมันก็ แบบว่าบ่ได้มีกล้องจราจรนะพี่น้องนึกออกบ่กล้องจราจรที่ว่ามันติดอยู่ตามถนนนะถึงแม้ว่ามันจะบ่มีแล้วก็บ่มีตำรวจแต่ก็บ่แม่นว่ามันจะบ่มีเลย บ่แม่นว่ามันจะบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าเฮามื้อใดมื้อนึงเฮาขับอยู่เสียซวยเจอตำรวจตั้งด่านตั้งกล้องจับอยู่จังซี้ ซวยเด้พี่น้อง เพราะถ้าถูกตำรวจจับแล้วตำรวจเขาจะบ่ฟังเหตุผลอีหยังของเฮาเลยตำรวจจะบ่ฟังเหตุผลอีหยังของเฮาเลย ถึงแม้ว่าเฮาจะงัดเหตุผลร้อยแปดเหตุผลขึ้นมาเขาก็บ่ฟัง เขาจะมีสองตัวเลือกให้คุณเลือกก็คือถูกถูกปรับหรือว่าสิถูกจับ พี่น้องคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเสียประวัติของเฮาพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะอีนางก็บ่แนะนำให้ให้ขับรถอยู่นี่อยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะเกิดว่าบ่บ่มีใบขับขี่เนาะค่ะเนาะ ให้ไปเฮ็ดโลดใบขับขี่น่ะ มันบ่ยากเกินความสามารถของเฮาดอกถ้าเกิดว่าเฮาบอกว่าเฮาบ่เป็นภาษา เฮาบ่เป็นเฮายังบ่เป็นภาษานอร์เวย์แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ภาษาอ่าภาษาอังกฤษก็ได้พี่น้องคะเขามีภาษาหลากหลายให้เลือก แต่ว่ามันบ่มีภาษาเอเชียเท่านั้นเอง ภาษาไทยบ่มี หรือบ่อีกวิธีหนึ่งก็ยอมจ่ายเงินเอาล่ามเนาะค่ะเนาะให้ไปให้ไปเรียนขับรถเถอะให้ไปสอบใบขับขี่มา นางกรณีนี่อีนางนี่ถามว่า จ่ายการเรียนขับรถจนกว่าจะได้ใบขับขี่มานี่จ่ายไปเท่าใด อีนางจะบอกว่าอีนางเคยมีพื้นฐาน การขับการขับรถอยู่เมืองไทยแต่ว่าเป็นแค่พื้นฐานแบบ ไปเรียนขับรถแล้วไปสอบเอาใบขับขี่มาแค่นั้นแล้วก็บ่ได้จับรถอยู่เมืองไทยอีกเลยก็คือ คันว่าให้ไปขี่รถอยู่เมืองไทยตอนนั้นก็ขี่ขี่บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าพอได้ใบขับขี่มาสองปีเลยที่บ่ได้จับรถจนย้ายมาอยู่นอร์เวย์อยู่นอร์เวย์ก็คือเหมือนว่า เฮาเริ่มต้นใหม่เบิดเลยพี่น้องค่ะอีนางจ่ายไปสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันโครนพี่น้องทั้งเบิดเรียนเรียนทั้งหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อืม ยังพ่อใหญ่น่ะพ่อใหญ่นางน่ะ ตอนที่นางเรียนขับรถกับพ่อใหญ่นะ พ่อใหญ่จะบ่ให้นางขับรถคนเดียวเลย ขับรถคนเดียว อ่าอีนางจะขับได้ก็ต่อเมื่อพ่อใหญ่เพิ่นนั่งไปนำ กรณีของของเฮาที่ยังที่ยังบ่มีใบขับขี่อยู่ประเทศนอร์เวย์ เฮาสามารถขับรถได้เรียนขับรถได้แต่ว่าจะต้องมีคนน่ะที่มีใบขับขี่ติดต่อกันห้าปี มีใบขับขี่นอร์เวย์ติดต่อกันอย่างน้อยห้าปี จะต้องนั่งไปนำเหมือนว่าเฮาเรียนขับรถไปกับเขาจังซี่นะพี่น้องคะนึกออกบ่ หรือเฮาเข้าไปเรียนขับรถกับโรงเรียนสอนขับรถแล้วมีครูนั่งไปนำจังซี่นะพี่น้องหรือเฮาจะขับรถแล้วเรียนขับรถแล้วมีคนอื่นที่บ่แม่นครูสอนขับรถนั่งไปนำก็ได้แต่ว่าจะต้องมี ใบขับขี่ของนอร์เวย์ติดต่อกันห้าปี เขาถึงจะขับได้บ่สามารถที่จะขับคนเดียวได้พี่น้องบ่แนะนำเนาะค่ะเนาะ อย่าถ้าไปเฮ็ดผิดกฎบ้านเมืองเขาค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเจอมานี่เฮาเสียประวัติได้พี่น้อง ถ้าคิดจะย้ายไปอยู่ประเทศไหนก็ต้อง เคารพกฎจราจรของเขาเนาะพี่น้องเนาะ การเข้าโรงเรียนขับรถอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่เขาจ่ายแบบไหนมันจะมีสองตัวเลือกให้จ่ายพี่น้อง หนึ่งก็คือจ่ายรายครั้งรายครั้งที่เฮาไปเรียนสมมติว่าเฮาไปเรียนครั้งละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ครั้งละหนึ่งชั่วโมงครึ่งอีนางอีนางอีนางไปเรียนครั้งละหนึ่งชั่วโมงครึ่งจ่ายไป ต่อครั้งนะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบโครน ต่อครั้งครั้งหนึ่งเรียนชั่วโมงครึ่งหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบโครนแต่ว่าอีนางบ่เลือกบ่บ่จ่ายรายครั้งก็ได้จะจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้ จ่ายเป็นรายเดือนก็คือภายในเดือนนั่นน่ะคุณเรียนขับรถจักเทื่อสมมติว่าเรียนสี่เทื่อภายในเดือนนั้นสี่เทื่อห้าเทื่อหกเทื่อแล้วแต่แล้วแต่คุณจะ อ่าแล้วแต่ครูสอนขับรถเขาจะนัดมา อย่างอีนางเรียนเดือนหนึ่งเรียนสี่เทื่อสี่เทื่อเนี่ยก็คูณไปตี้ครั้งเทื่อละหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบโครนสี่ครั้งภายในเดือนหนึ่งน่ะมันเป็นเงินเท่าใดแล้วก็ถามว่า อ่าเรียน เรียนจนจบคอร์สครั้งละหนึ่งพันห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบบ่บ่แม่นเพราะว่าการเรียนขับรถอยู่ประเทศนอร์เวย์มันมีหลากหลายพี่น้องครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โครนเนี่ยก็คือเรียนขับขั้นพื้นฐานที่เฮาไปเรียนขับกับครูครูสอนขับรถ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเฮาไปเรียนแบบว่า อ่าไปเรียนความมืดหรือว่าถนนลื่นเนี่ยมันมันสิจ่ายหนักเรียนถนนลื่นเนี่ยเรียนหนึ่งครั้งเดียวแต่ว่าเรียนอยู่ประมาณสี่ถึงห้าสี่หรือห้าชั่วโมงนี่อีนางจำบ่ได้นะเรียนขับรถอ่าเรียนถนนลื่นคือเฮาไปเรียนถนนลื่นจริงๆเฮาไปขับรถในถนนลื่นๆจริงๆพี่น้องถนนที่มีน้ำแข็งจริงๆเนาะค่ะเนาะก็จะเรียนอยู่สี่ถึงห้าชั่วโมงนี่แหละก็จ่ายอีนางจ่ายไปตอนนั้นนะห้าพัน ห้าพันโครนครั้งเดียว สำหรับเรียนถนนลื่นเนาะค่ะเนาะ อีนางมาพูดให้ฟังอีนางบ่ได้อวดรู้เด้อแต่ว่าอีนางมาเตือนมาเตือนแล้วก็ แนะนำให้ไปเรียนซะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าอยากมีใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะให้ไปเรียนซะอย่ามาขับ อย่ามาขับอ่าโดยที่บ่มีใบขับขี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์นี่มันจะมี มันมันมันจะมีหลายแบบคันเฮาถือใบขับขี่ประเภทไหนเฮาก็ต้องขับได้แค่ประเภทนั้น สมมติว่าอีนางมีใบมีใบขับขี่ของมอเตอร์ไซค์ของมอเตอร์ไซค์คันน้อยหรือเขาเรียกว่า moped พี่น้องคันน้อยๆเลยมอเตอร์ไซค์คันน้อยซึ่ง ระยะทางวิ่งได้บ่ไกลบ่สามารถที่จะขับเข้าอุโมงค์ได้บ่สามารถที่จะไปในเมืองได้จังซี่นะแบบมอไซค์ moped นะพี่น้องคันน้อยๆที่ว่าเสียงมันจะแตดเหมือนเรือหางยาวนะถ้าสมมติว่าอีนางมีใบขับขี่ประเภทนั้นอีนางบ่สามารถที่จะ ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มันรุ่นใหญ่กว่านี้ได้จังซี่นะพี่น้องหรือไปขับรถยนต์ขนาดน้อยขนาดเล็กได้บ่ได้ บ่บ่สามารถที่จะขับได้อีนางอีนางอีนางจะต้องขับแค่ มอไซค์อ่าคันน้อยๆหรือ moped แค่นั้น พี่น้อง แล้วก็รถยนต์รถยนต์อย่างตอนนี้อีนางถือใบขับขี่รถยนต์ แต่อีนางอีอีนางมีใบขับขี่รถยนต์ใบเดียวแต่อีนางสามารถขับ moped ได้ก็คือมอเตอร์ไซค์คันน้อยๆ แต่ว่ามอไซค์คันอ่าใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอ่า ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซี สองร้อยห้าสิบซีซีอีนางบ่สามารถขับได้ เนาะค่ะเนาะอีนางบ่สามารถขับได้ถ้าเกิดว่าอีนางอยากจะขับอีนางก็ต้องไปไปไปสอบไปสอบเอาใบขับขี่นั้นมา มอไซค์มันจะมีสามประเภทก็คือมอไซค์คันน้อยคือคันน้อยๆหรือโม moped ที่นางบอกแล้วก็ขยับขึ้นมาคันใหญ่จักหน่อยก็คือสองร้อยห้าสิบซีซีแล้วก็ขยับเข้ามาคันใหญ่เลยห้าร้อยซีซีก็คืออ่าบิ๊กไบค์นั่นแหละพี่น้องจะมีสามประเภทสามประเภทนี่ ใบขับขี่คนละประเภทกันพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะอีนางก็มาเล่าให้ฟังเด้อ อืมแซ่บ ถ้ามีพริกผงนะ สุดยอดเลย สอบ teori นะถามว่ามันยากก็มันยากเลย แต่ถ้าเกิดถ้าบ่ยอมแพ้มันก็บ่มีหยังยาก เกินกว่าเฮาดอกตอนที่อีนางไปเรียนขับรถแล้วก็ไปสอบมา ภาษาอีนางก็บ่ค่อยได้เด้แต่อีนางใช้ใช้ โดยการที่อีนางอ่าน แต่อีนางดีอย่างนึงที่อีนางขยันขยันอ่าน ขยันอ่านขยันแบบว่า คือมันคือมันจะมีแอปให้เฮ็ดข้อสอบทดลองเฮ็ดข้อสอบนะเข้าไปเฮ็ดบ่อยๆพี่น้องเข้าไปเฮ็ดบ่อยๆบ่อยๆให้มันผ่านตาเฮาแล้วเยอะๆ เข้าไปอ่านแปลได้แปลเป็นภาษาอังกฤษหรือแปลเป็นภาษาไทยคือแปลได้เบิดเลยในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะ ให้ไปเรียนเอา อืมอยากได้พริกผงพี่น้อง บ่ได้เอามานำ อืม ไม่แห้ง ผู้ใดที่ย้ายขึ้นมาอยู่นอร์เวย์ แล้วอายุเกิน เท่าเท่าเท่าที่นางฮู้มานะ อายุเกินยี่สิบห้าปีแล้วมี ทักษะหรือว่าเคยมีใบขับขี่ขับมอไซค์ หรือรถยนต์ก็แล้วแต่จากเมืองไทยมา เราสามารถไปเฮ็ดใบขับขี่ของ moped ได้เลยก็คือมอไซค์คันน้อยโดยที่บ่ต้องไปสอบ เนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดได้เลย อืม แซ่บ
Er du ferdig med å koke nå?
Ja, ferdig.
Nå på telefonen min nå.
Det er good. พ่อใหญ่ถามว่าเธอเฮ็ดกับข้าวแล้วยังว่าซั่นเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะเปิดถังน้ำถังน้ำร้อน ในบ้านนี้นางสิมีถังใส่น้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ ถังแบบว่าพอเวลาครับพอเวลาไฟลงพ่อใหญ่เพิ่นจะไปเปิด ถังน้ำสำหรับเฮ็ดน้ำร้อนใส่ไว้ในถังแล้วก็ปิดพอ พอพอเปิดสักพักหนึงแล้วก็ปิดจังซี้นะเพราะเวลาเราสิใส่น้ำหงน้ำร้อนเราก็บ่ต้องไปเปิดสวิตช์น้ำร้อนขึ้นลงตลอดเราก็เปิดน้ำร้อนใส่ได้เลยจังซี้นะพี่น้องคะนี่คือวิธีประหยัดอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะการที่จะเฮ็ดน้ำร้อนอยู่เมืองนอกอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันก็ใช้ไฟใช้ไฟเด้พี่น้องใช้ไฟแรงเด้การที่เราจะอาบน้ำแต่ละครั้งที่เราเปิดน้ำมันจะมีระบบน้ำเย็นน้ำร้อนเนาะ การที่เราจะอาบน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องหมุน หมุนก๊อกไปทางระบบน้ำร้อนแล้วก็เปิดถิ่มไว้สักพักหนึ่งมันถึงจะทำความร้อนให้ พี่น้องอันนั้นก็ต้องใส่ไฟแล้วก็ใส่แพงด้วยสำหรับการเฮ็ดน้ำร้อนพี่น้องอันไหนที่เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดพี่น้องค่ะ อย่าไปหลับหูหลับตาใส่ อย่าไปคิดว่าโอ้ยเฮ็ดงานได้หาเงินได้ สามีจ่ายได้จ่ายเท่าใดก็ได้พี่น้องคิดเบิ่งว่าเดือนหนึ่งอะจ่ายสมมติว่าเดือนหนึ่งจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านนำหนึ่งหมื่นโครนปีหนึ่งเป็นเท่าใดถ้าเกิดว่าเราประหยัดน่ะ ประหยัดจากหนึ่งหมื่นโครนเหลือลงมาเหลือ เจ็ดพันแปดพันเราเอาเงินที่เหลือน่ะเก็บไว้กินเก็บไว้เที่ยวเก็บไว้ซื้อของที่อยากได้จั่งซี้น่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะอย่าไปหลับหูหลับตาใช้อันใดประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ที่พ่อใหญ่เพิ่นถามว่าอีนางเฮ็ดกับข้าวแล้วยังนั่นเนาะ เราสิบ่เปิดใส่ไฟพร้อมกันทีเดียว ใส่ทีละอย่าง เหมือนกับตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานอีกแล้ว อืม บ่อิ่มดอกเดี๋ยวอีนางจะไปตักอีก <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่เด้อค่ะเด้ออีนางมา พูดคุยให้ฟัง และมาเตือนสติ ของคนที่ ขับรถอยู่ในนอร์เวย์โดยที่บ่มีใบขับขี่ อย่าหาเฮ็ดพี่น้องเพราะถ้าเกิดว่าเจอถืกมาเนี่ย มันมันมันบ่คุ้มกัน เนาะพี่น้องเนาะ อย่างบ้านอีนางเนี่ย จะว่าตั้งแต่อีนางมาอยู่ที่นี่สามเดือนแล้ว ยังบ่เคยเห็นตำรวจคือกัน บ่เคยเห็นตำรวจคือกันแต่บ่แม่นว่าบ่มีทุกที่ทุกที่ของเขตเทศบาลมันจะมีป้อมตำรวจแนวแน่นอนมีป้อมตำรวจมันต้องมีตำรวจ พี่น้องนึกออกบ่แต่ว่าถ้าใช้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 ชีวิตประจำวันนี่เฮาบ่เห็นดอก อืมเฮาบ่เห็นดอกแต่ เฮาจะรู้ได้จังไดอาจมื้อใดมื้อหนึ่งตำรวจมาจอดรถอยู่ซื่อเพราะว่าด่านด่านอยู่เมืองนอกมันบ่แม่นด่านคือเมืองไทยเขาบ่ได้มาตั้งกรวย เป็นกรวย อ่าตั้งป้อมตั้งด่านใหญ่ๆแล้วมีตำรวจสี่ห้าคนมายืนโบกรถบ่แม่นอยู่นี่ตั้งด่านก็คือรถคันหนึ่งอะจอดอยู่ริมทางเผลอๆบางครั้งเฮามองบ่เห็นด้วยซ้ำรถตำรวจ จอดอยู่ริมทางตำรวจคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถตั้งกล้อง จับความเร็ว แล้วกล้องอยู่นี่นี่ มันถ่ายเห็นใบทะเบียนขับรถนี่ชัดแจ๋วแล้วก็ใบหน้าของคนที่นั่งขับนะชัดแจ๋วแล้วมันก็จะขึ้นบอกเลยว่า คนนี้เป็นไผคนนี้บ่แม่นเจ้าของรถหรือว่าเป็นเจ้าของรถมีใบขับขี่บ่มีใบขับขี่ประเภทใดมันบอกเบิดเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเนาะเนาะค่ะเนาะนี่นะก็ มาอ่ามาเตือนสติกันเด้อพี่น้องเด้ออีนางบ่ได้ มาสอนหรือว่ามาอวดรู้อีหยังแต่ว่ากฎจราจรมันมันแฮงอีหลีอีนางแค่มาเตือนเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอีนางจะไปตักกินอีกถ้วยนึง <laughs> แล้วก็จะไปพักผ่อนพี่น้องค่ะเมื่อยอยู่เดินทางเมื่อยอยู่ ขับพ่อใหญ่ขับรถยิ่งยาวเลยสี่ชั่วโมงบ่พักเลยพี่น้อง <laughs> แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อมื้ออื่นไปสู่งานกันค่ะ